สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมลัคนากุมทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่channel ของ Blessing Tarot นะคะ และขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านอีกครั้งนะคะ เราลองมาดูกันนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรชาวกุมบ้างทั้งเรื่องของการเงิน การงาน โชคลาภ ความรัก พร้อมแนวทางแก้ไขนะคะ แต่ว่าการทำนายดวงในคลิปนี้เนี่ยเป็นการทำนายแบบภาพรวมนะคะ จะเป็นดวงส่วนใหญ่ของชาวกุม ดังนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าสิ่งไหนฟังแล้วรู้สึกว่าดี ขอให้นำไปใช้นะคะ สิ่งไหนฟังแล้วไม่สบายใจ ขอให้ปล่อยทิ้งไปอย่านำมาใส่ใจค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานและเหตุการณ์ทั่วไปในเดือนนี้จะมีอะไรบ้างค่ะ Judgment Knight of Cups Eight of Wands Five of Wands Knight of Pentacles The Magician Eight of Swords Eight of Cups The Emperor และ The Empress ค่ะ เดือนมกราคมเนี่ยพลังงานเปิดมาใบแรกนะคะ เหมือนคุณจะต้องเลือกอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องความรัก อาจจะจบสิ่งหนึ่งเพื่อไปสู่อีกสิ่งหนึ่งนะคะ แต่มันก็จะเป็นสิ่งที่อยู่ในความคาดหมายของคุณนะคะ ไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์อะไร สิ่งไหนที่คุณทำมาในอดีตแล้วมันเป็นเรื่องที่ดีอะค่ะ ณ วันนี้มันจะส่งผลดีให้คุณนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของเงินทองหน้าที่การงานและความสัมพันธ์นะคะ คุณเนี่ยจะมองหาโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงาน เรื่องการต่อยอดในธุรกิจนะคะ ซึ่งมองว่ามีโอกาสก้าวหน้าแล้วก็มีคนมาให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ ค่อนข้างจะมาก แต่เดือนนี้เนี่ยระวังนิดนึงในเรื่องของอยากจะให้มันก้าวหน้า แต่ว่าเร่งรัดเกินไป แล้วก็ค่อนข้างจะมีอารมณ์หงุดหงิดง่ายนิดนึงนะคะ ในการประสานงานหรือว่าการติดต่อกับลูกค้าหรือว่าหน่วยงานอื่นเนี่ยขอให้ใช้ความระมัดระวังแล้วก็ใจเย็นนิดนึงนะคะ มีโอกาสที่จะมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าความขัดแย้งกันได้นะคะ เดือนนี้คุณค่อนข้างจะมองไปที่อนาคตแบบยาวไกลเลยค่ะว่าจะต่อยอดธุรกิจจะมีไอเดียเยอะและคุณสามารถทำได้จริงด้วยค่ะ แต่ระวังนิดนึงในเรื่องของความเครียดนะคะ ความกดดันตัวเองว่าจะต้องดีที่สุดจะต้องดีกว่านี้นะคะ การที่เราเห็นค่าของสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยมันเป็นพลังอย่างหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราอยากจะหามาเพิ่มเติมต่อได้ดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วในเรื่องของเงินทองเรื่องของคนรอบข้างที่ดีกับคุณนะคะ ขอให้คุณอย่าเห็นเป็นของตายนะคะ แล้วก็จงพอใจสิ่งที่มีอยู่แต่ทั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าให้หยุดขวนขวายนะคะ แต่ว่าต้องมองโลกในแง่บวกบ้างไม่งั้นกดดันตัวเองมากเกินไปเนี่ยก็มีแต่ทำให้ทุกข์ใจเปล่าๆนะคะ เพราะว่าเดือนนี้พลังของการเกื้อหนุนในเรื่องของทั้งโชคลาภการงานการเงินเนี่ยขึ้นมาเด่นมากๆเลยค่ะ ทั้ง The Emperor The Empress เนี่ยอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณเอง หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ในองค์กรทั้งเพศชายเพศหญิงในเดือนนี้นะคะ คนที่มีลักษณะเป็นผู้ใหญ่ตำแหน่งสูงมีความสุขุมและใจดีเนี่ย จะพร้อมให้ความช่วยเหลือคุณมากๆค่ะในเรื่องของทั้งคำปรึกษานะคะ แล้วก็การงานต่างๆ สามารถขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือท่านได้เลยนะคะ และเดือนนี้เนี่ยในเมื่อไพ่ The Emperor The Empress ขึ้นมาพร้อมกันน่ะ มันมีโอกาสสูงมากนะคะ ที่จะมีคนเนี่ยเข้ามาในชีวิตคุณ ขึ้นมาทั้ง Knight of Cups Knight of Pentacles นะคะ ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างรูปร่างหน้าตาดีทั้งสองคนเลยค่ะ มีความสุขุมนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำหรือชาวธาตุดินนะคะ ลองสังเกตดูนะคะ ก็จะไม่กระโตกกระตากมาก แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่มองคุณมาสักพักแล้วค่ะ เดือนนี้อาจจะมีคนขยับความสัมพันธ์หรือว่ามาขอทำความรู้จักคุณเด่นชัดขึ้นนะคะ ก็ขอให้ลองพิจารณาดูนะคะ แต่ว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณสามารถเลือกได้หลาย ๆ อย่างเลยค่ะ จะมีทางเลือกว่าในเรื่องนี้จะตัดสินใจแบบไหน เรื่องงานเอาแบบไหนดี เรื่องเงินจะลงทุนแบบไหนนะคะ ซึ่งการทำลงไปนั้นเนี่ยค่อนข้างจะถูกต้องด้วยค่ะ เพราะว่า Magician ขึ้นมาเนี่ยเหมือนคุณหาความรู้มาจนมันเพียงพอในการเลือกแล้วนะคะ มันไม่ใช่การ random การไปตายเอาดาบหน้าค่ะ ดังนั้นมองว่าเดือนนี้ค่อนข้างจะดีมากเลยนะคะ ในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วย ส่วนคนที่กำลังรองานใหม่เนี่ย บริษัทที่เขาติดต่อมา offer งานให้คุณเนี่ย เหมือนคุณรู้สึกว่ายังอยากรอบริษัทที่เราถูกใจมากกว่านี้อยู่ ซึ่งก็โอเคนะคะ ก็ขอแค่ว่าอย่าเพิ่งลาออกไปตกงานแล้วรองานใหม่เนาะ ขอให้เป็นการเปลี่ยนงานจะดีกว่าค่ะ มันจะได้เป็นการต่อเนื่องเรื่องของการเงินด้วยนะคะ จะได้ไม่ขัดสนติดขัดนะคะ ดังนั้นก็ขอให้ระวังอารมณ์และความคิดในเดือนนี้นะคะ เพื่อป้องกันความขัดแย้งแล้วก็ความเครียดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทางไหนที่คุณเลือกนะคะ The Judgment ขึ้นมาแล้วเนี่ย คุณก็ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ อาจจะไม่ดีเท่าที่คุณคิดหรือไงก็แล้วแต่ แต่คุณพร้อมจะยอมรับแล้วก็ก้าวต่อไปอะค่ะ ใช้ทรัพยากรของคุณที่มีอยู่ ดังนั้นเดือนนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของความก้าวหน้าก้าวไปต่อนะคะ คุณจะไม่ยอมหยุดพักค่ะ อันไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่พอใจคุณไม่โอเคเนี่ย คุณหันหลัง คุณพักนิดนึงแล้วคุณหันหลังไปสู้ต่อไปสู่ประตูบานใหม่นะคะ เดือนนี้มีความมั่นคงเรื่องการงานการเงินดีมากเลยนะคะ คนที่รอการอนุมัติการกู้เงินเนี่ยมองว่ามีโอกาสได้นะคะ แต่ขอให้ดูให้ดีเนาะว่าสภาพการปัจจุบันนะคะ มันเหมาะกับการต่อยอดหรือขยายธุรกิจหรือเปล่านะคะ ไม่งั้นเนี่ยอาจจะเป็นทำให้เงินจมแล้วหนี้พอกพูนได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้หลีกเลี่ยงเลยค่ะ การให้คนอื่นยืมเงินหรือค้ำประกันนะคะ มีโอกาสเสียใจสูงมากเลยนะคะ ดังนั้นเราไปโฟกัสกับเรื่องหน้าที่การงานหรือการลงทุนของเราดีกว่าค่ะ หาข้อมูลเพิ่มเติมให้เยอะนะคะ แล้วการก้าวต่อไปเนี่ยมันจะเป็นก้าวที่ถูกต้องค่ะ สร้างความก้าวหน้าให้คุณได้ค่ะ ส่วนคนโสดเนี่ยมีเสน่ห์นะคะ ไม่ต้องห่วงเลย คนที่คุณจะเจอในเดือนนี้เนี่ยสามารถเป็นคู่แท้ของคุณได้นะคะ ขอให้คุณเลือกให้ดีนะคะ ใช้เซนส์ของคุณใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมาของคุณค่อยๆตัดสินใจไปนะคะ ไม่ต้องเร่งรีบค่ะ เพราะเดือนนี้เรื่องงานของคุณค่อนข้างจะเด่นชัดมากกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องงานแบบเจาะลึก 5 ใบนะคะ ของชาวกุมจะมีอะไรบ้างค่ะ Queen of Cups Six of Swords The High Priestess Page of Swords และ King of Swords ค่ะ เดือนนี้นะคะมันก็จะมีอารมณ์เบื่อๆงานบ้างนะ อยากจะหนีไปพัก อยากจะจบงานเก่าไปเริ่มงานใหม่ หรือบางคนเนี่ยอยากเปลี่ยนสายงานย้ายสายงานไปลองสิ่งอื่นเลยนะคะ แต่ว่าอารมณ์นี้มันจะเกิดขึ้นไม่นานนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าปัญหามันเกิดขึ้นเนี่ยขอให้คุณพักสักแป๊บหนึ่งพักจิตพักใจนะคะ ไปเที่ยวบ้างพักผ่อนบ้างเนี่ยจะทำให้คุณสามารถกลับมาโฟกัสกับสิ่งที่คุณทำอยู่ได้นะคะ เพราะว่างานของคุณมันก้าวหน้าเนาะอย่าเพิ่งทิ้งไว้ครึ่งๆกลางๆนะคะ ขอให้สู้ต่อไปก่อนอารมณ์เบื่อนี้มันจะจบไปได้นะคะ ถ้าคุณไปหาอะไรที่คุณชอบทำนะคะ เบรกสักพักหนึ่งเบรกสักนิดนึงแล้วกลับมาใหม่ค่ะ King of Swords เนี่ยความจริงใจคุณยังสู้อยู่นะคะ ครึ่งๆกลางๆเป็นแค่ความเบื่อเท่านั้นนะคะไงก็ขอให้สู้ๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการเรียนให้น้องๆชาวกุมนะคะ ขอ5ใบค่ะ จะเป็นยังไงบ้างเดือนนี้ Queen of Swords The Lovers Seven of Wands Ace of Pentacles Six of Cups เดือนนี้นะคะ ขอให้น้องลุยไปเลยค่ะ แล้วความสำเร็จเนี่ย Ace of Pentacles ขึ้นมานะคะ คะแนนการเรียนการสอบเนี่ยมันจะเป็นที่พอใจนะคะ แล้วก็จะมีความสุขจากนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากจะไปพักผ่อนหรือว่าจะไปทำอะไรอ่ะ มันก็ หลังจากที่เราสบายใจแล้วดีกว่านะคะ ดังนั้นถ้าเกิดมองว่าเดือนนี้ไม่ขี้เกียจเนี่ยสำเร็จแน่นอนค่ะ ไม่มีอะไรต้องห่วงนะคะ สอบแข่งขันก็ได้ สอบเข้าก็ได้นะคะ ขอให้สู้ๆค่ะ เรามาดูความรักของคนโสดนะคะ เดือนนี้ 5 ใบจะมีอะไรบ้าง Three of Pentacles Nine of Wands King of Wands Ten of Pentacles The World เป็นไปได้สูงมากเลยค่ะว่าความรักครั้งใหม่ของคุณเนี่ยเจอกันในการติดต่องานหน้าที่การงานแน่นอนเลยค่ะ ขึ้นมาก็เป็น Three of Pentacles ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวหรือว่างานในองค์กรเนี่ยคุณมีโอกาสได้พบคู่ของคุณนะคะ เขาก็จะมีลักษณะที่เป็นคนที่สุขุมนิ่งๆนะคะ แล้วก็สามารถให้ความช่วยเหลือเรื่องงานคุณได้ค่ะ แต่เดือนนี้เนี่ยคุณก็สองจิตสองใจนะคะว่าคุณจะโฟกัสที่งานนี้หรือเปล่า เพราะมันก็ค่อนข้างจะหนักหน่วงมากนะคะ งั้นก็ลองค่อยๆพิจารณาดู แต่ถ้าคุณโฟกัสที่งานเนี่ยเรื่องตัวเงินของคุณนะคะ มาทั้ง Ten of Pentacles มาทั้ง The World นะคะ มันสร้างความสุขความสมหวังให้มากเลยค่ะ ดังนั้นเนี่ยแค่คุณโฟกัสเรื่องงานแล้วมันสำเร็จอะคุณก็รู้สึกว่าคุณมีความสุขมากๆแล้วค่ะ เดือนมกราคม ก็ไม่แน่ว่าคุณจะยังติดใจต่อไปนะคะ แต่ว่าคนที่เขาเข้ามาเนี่ย ถ้าเกิดคุณมีการเริ่มความสัมพันธ์เกิดขึ้นน่ะ มันสร้างความสุขให้คุณนะคะ เรามาดูความรักของคนที่มีคู่แล้ว ขอ5ใบค่ะ ว้าว The Sun Three of Wands Ace of Swords The Strength และ Four of Swords ค่ะ เดือนนี้นะคะ คนมีคู่แล้วเนี่ยพลังงานของความรักความอบอุ่นมีสูงมากๆเลยค่ะ มองไปที่อนาคตร่วมกัน แก้ไขปัญหาด้วยกันนะคะ ไม่มีการทอดทิ้งกัน แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งนะคะ คุณรู้สึกว่าคู่ของคุณเนี่ยสามารถเป็นที่พึ่งให้คุณได้ทั้งในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของจิตใจเรื่องของการงานนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเลยค่ะ รักกันดีมาก แล้วก็คนที่รอบุตรอยู่เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงมากเลยค่ะ แต่ว่าระวังนิดนึงตรงที่ว่าเราอยากจะไป control อาจจะเป็นห่วงเขามากไปนะคะ อาจจะบังคับให้เขารีบกลับบ้านหรือว่า ทำนู่นนี่นั่นตามใจคุณนะคะ ก็ขอให้อลุ่มอล่วยกันนะคะ คนที่มี plan จะต่อยอดธุรกิจหรือว่าลงทุนอะไรด้วยกันเนี่ยก็มองว่ามีความมั่นคงเลยค่ะ จะเป็นการเริ่มที่ค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าทำไปด้วยกันไม่ทิ้งกันเนี่ยมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จอยู่นะคะ โอเคเลยค่ะ ลองมาดูความรักของคนที่ความสัมพันธ์คลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ จะเป็นยังไงบ้างขอ5ใบค่ะ Seven of Cups The Devil The Hangman Ace of Pentacles Six of Cups เดือนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจนน่ะก็ยังคงไม่ชัดเจนต่อไปนะคะ จะเลิกก็ยังเลิกไม่ได้นะคะ จะไปต่อก็ยังมองไม่เห็นอนาคตร่วมกัน หรือเป็นไปได้ว่าคุณก็มีคนที่คุณคุยอยู่นะคะ แต่ว่าคนเก่าของคุณเนี่ย นึกอยากจะมา return นะคะ มาขอคืนดีกับคุณเนี่ยเป็นไปได้นะคะ หรือว่าคุณเนี่ยรู้สึกว่าพอแล้วไม่เอาแล้ว คนที่คุณคุยอยู่อาจจะไม่ได้คุยกับคุณคนเดียว คุณเบื่อจะรอ เบื่อจะเป็น Hangman แล้วนะคะ คุณอาจจะจบเพื่อไปเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ หรือว่าจบเพื่อกลับไปหาคนเก่าที่เขารอคุณอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นก็ขอให้ชั่งน้ำหนักดูให้ดีนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ เดือนนี้ยังเป็นเรื่องของความสับสนคลุมเครือไปก่อนนะคะ ไงก็สู้ๆนะคะ ลองมาดูเรื่องโชคลาภของชาวกุมภ์นะคะ จะเป็นยังไงบ้างขอ5ใบค่ะ Wheel of Fortune Seven of Wands The Fool The Lovers Five of Cups เดือนนี้โชคลาภอาจจะมาจากการเดินทางนะคะ ถ้าเกิดมี plan เดินทางไปต่างจังหวัดหรือว่าไปทำงานติดต่องานที่ตึกอื่น บริษัทอื่นเนี่ย ถ้าเกิดเจอลอตเตอรี่เนี่ย ก็สามารถลองเสี่ยงโชคดูได้นะคะ เพราะว่า Wheel of Fortune ขึ้นมาเนี่ย มันก็มีพลังของการเสี่ยงโชคเหมือนกันค่ะ หรืออีกนัยนึงเนี่ย ก็จะมีคนกำลังจะมอบหมายงานที่มันสร้างเงินให้คุณ หรือว่าผู้ใหญ่เนี่ย จะเข้ามาอุปการะคุณในเรื่องเงินนะคะ คนที่รักคุณดูแลคุณอยู่เนี่ยค่ะ แต่ว่าเรื่องเสี่ยงโชคขอให้อย่าไปจริงจังมากนะคะ เดี๋ยวไม่งั้นเป็น Five of Cups นะ ลงทุนไปมั่นใจมากนะคะ มีเลขเด็ดถึงเวลาก็มาเศร้านะคะ ก็ขอให้นิดหน่อยพอหอมปากหอมคอพอนะคะ เพราะว่า Seven of Wands ขึ้นมาเนี่ย มันมองว่าสิ่งที่คุณลุยมาอะไรมาค่ะ มันน่าจะเป็นดอกผลของเรื่องการงานมากกว่านะคะ หรือว่าลองเป็นเลขของทะเบียนรถก็ได้นะคะ The Fool ขึ้นมา อาจจะเป็นการเดินทางไปที่อื่นเนี่ยค่ะ ก็ลองดูว่ารถคันไหนที่นั่งไปนะคะ ก็เอาเลขมาลองเสี่ยงโชคดูขำๆได้นะคะ ลองมาดูคำแนะนำในเรื่องของการงานนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างขอ3ใบค่ะ Six of Wands Two of Cups และ Page of Pentacles ค่ะ เดือนนี้นะคะ ขอให้คุณเนี่ยมีใจรักงานที่คุณทำนะคะ แม้ว่าจะมีอารมณ์เบื่ออยากพักบ้างเนี่ย แต่ขอให้กลับมาสู้ต่อนะคะ Six of Wands ขึ้นมาเนี่ย ลุยต่อไปความสำเร็จรออยู่แน่นอนเลยค่ะ จะมีคนร่วมยินดีกับคุณงานกลุ่ม หรืองานโปรเจกต์ที่ต้องทำร่วมกันก็สามารถก้าวหน้าต่อไปได้นะคะ Page of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย คุณก็จะพึงพอใจในผลลัพธ์ของมันนะคะ ขอให้ก้าวข้ามผ่านความคิดมากหรือความเบื่อในเดือนนี้ไปให้ได้ค่ะ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ลองมาดูคำแนะนำเรื่องการเงินนะคะ ขอ3ใบค่ะ The Hangman Death The World มันมีสภาวะคิดไม่ตกอยู่นะคะ ทั้งในเรื่องของคนทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยว่าจะไปต่อดีไหมบางทีมันเกิดปัญหาขึ้นหนักแล้วนะคะ คนทำงานในองค์กรเนี่ยก็รู้สึกว่าจะไปเริ่มใหม่ที่อื่นดีไหม อยากจะจบไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่คุณเลือกเนี่ย ถ้าเลือกจะจบปั๊บเนี่ยก้าวต่อไปมันดีนะคะ เรื่องของการลงทุนของธุรกิจส่วนตัวเนี่ย จะขยายธุรกิจดีไหม หรือว่าจะเปลี่ยนสินค้าดีไหมเนี่ยสิ่งที่คุณชั่งใจอยู่นะคะ แล้วตัดสินใจทำลงไปเนี่ย มันจะก่อให้เกิดผลดีนะคะ สร้างความสุขสร้างเม็ดเงินได้นะคะ ดังนั้นก็ ใช้เวลาคิดไตร่ตรองก็ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าขอให้อยู่บนข้อมูลหรือว่าเหตุผลประกอบที่คุณเข้าใจอย่างถ่องแท้นะคะ อย่าไปฟังใครมาก แล้วก็อย่าไปทำตามคนอื่นนะคะ เอาที่เราถนัดและมีความรู้ดีกว่าค่ะ มองว่าก็ยังมีความสำเร็จอยู่นะคะ เรามาดูคำแนะนำเรื่องความรักของเดือนนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างของชาวกุมภ์ Nine of Cups Three of Wands และ Queen of Cups ค่ะ เดือนนี้นะคะไพ่อยากจะบอกให้คุณคิดบวกนะคะ อย่าพยายามเอาเรื่องคู่ของคุณหรือว่าอาจจะเป็นลูกของคุณเนี่ยไปเปรียบเทียบกับลูกบ้านอื่นหรือคู่ของคนอื่นนะคะ เพราะว่าเราไม่มีทางรู้หรอกค่ะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงเนี่ยมันจะสวยหรูเหมือนที่เราเห็นไหมดังนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณมีมันดีมากๆอยู่แล้วนะคะ ขอให้คุณเนี่ยพึงพอใจกับสิ่งที่คุณมีอยู่ค่ะ ไม่งั้นคุณจะกลายเป็นคนคิดมากแล้วก็อยากจะให้มันทุกอย่างมันดีกว่านี้นะคะ ซึ่งความจริงแล้วทุกอย่างอ่ะมันดีอยู่แล้วแค่บางทีคุณมองไม่เห็นเท่านั้นเองค่ะ ก็ขอให้เติมความรักแล้วก็มีความเข้าใจให้กันนะคะ ในเดือนนี้มองว่าไม่มีอะไรเลยค่ะ คนที่กำลังรองานอยู่รอผลสัมภาษณ์จะได้ไหมขอ3ใบนะคะ Page of Swords Page of Wands King of Pentacles คือใจคุณมันไปแล้วอะค่ะ คือใจคุณมันไม่อยู่องค์กรเดิมแล้วอยากจะไปลุยอยากจะไปตายเอาดาบหน้า ได้งานไม่ได้งานหรือว่างานที่ไม่เคยทำก็อยากจะลองไปทำอย่างนี้นะคะ แต่ว่าขอให้คุณไตร่ตรองนะคะ King of Pentacles ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นอารมณ์ที่ขอให้คุณเนี่ยค่อยๆเลือกนะคะ บางครั้งเดี๋ยวไปจะกลายเป็นหนีเสือปะจระเข้ได้นะคะ ลองดูดีกว่าว่าถ้าเกิดองค์กรนี้มันยังทนไหวอยู่ยังไม่เหลืออดมากนะคะ ก็ขอให้ทนไปก่อนนะเศรษฐกิจแบบนี้อย่าออกมาตกงานเลยค่ะ รองานใหม่ให้มั่นคงแล้วค่อยย้ายนะคะ ในเรื่องของการลงทุนก็อย่าประมาทนะคะ Page of Wands ขึ้นมาเนี่ยคุณก็มีความอยากจะไปต่อยอดหรือลงทุนอะไรใหม่ๆเนี่ยขอให้มีความรอบคอบค่ะสามารถทำได้นะคะ แต่ว่าขอให้อย่าเพิ่งลงทุนเม็ดเงินไปเยอะเท่านั้นเองค่ะ ศึกษาแล้วค่อยเพิ่มทีละนิดดีกว่าจะปลอดภัยนะคะ เอาละค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับการทำนายดวงชาวกุมในเดือนมกราคมปี 64 นี้ ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ